วันนี้มาสายไหมอเวนิวค่ะ ที่บ้านมีแมวจร แล้วมันมาคลอดลูก
น้องหมา
ทีนี้อีพ่อก็ตกเป็นทาสแมว มาหาไม้แมว ดูคลิปแมวทั้งวันแล้วบอกว่าไม่ใช่ทาส ล่าสุดมาหาไม้ตกแมว โอ้โห
อืมนี่ไหม
เอ้ยอันนี้ดีกว่า
นี่ฮะ
เอาแบบไหนดีพี่กรณ์
นี่ไง
อืมป๊าป๊าแบบไหนคะ
นี่
แบบนี้
แปดสิบ
พี่กรณ์เอาแบบนี้อันเดียวอันเดียวพอ
ไม้ตก
เอาไปอันเดียวพอลูก มีแมวเด็กแค่ตัวเดียว
เฮ้ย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  ของเล่นแมว
อะไรอะลูก
ของเล่นแมว
ของเล่นแมว โอ้ พี่เกลเอาอะไรไปให้เล่นกับแมวคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลื่นเดี๋ยวลื่น
เดี๋ยวลื่นห้ามวิ่งค่ะ
เล่นกับหมา
เล่นกับเจ้าเหมียวใช่ไหมคะ อืม
เจ้าเหมียวมาให้แมวเอานี้
เกลเกลสรุปได้อะไรคะ ได้อะไรให้แมวคะ
ไม่อยากหา
โอ้อาหารแมวเลียยี่สิบ
นี่
อาหารแมว
ซอง
โอ้โห
หาแมว
ล้อนี่ขอดูสิคะ
แมวเลียยี่สิบซอง
โอ้โห อาหารเยอะแยะเลย
เวลาแมวหลับตาก็นี่ไง
โอ้นี่ไง
เป็นแบบนี้เลย สิบแปดบาท
เอ๊ะพี่กรณ์ได้อะไรครับ
ขนม
อุ้ยมันน่ารักอะพี่กรณ์คืออะไรอะซื้อไปให้เจ้าเหมียวเหรอคะลูก
ใช่ค่ะ
ไหนแม่แม่ขอดูได้ไหมครับ
เดี๋ยวให้แมวหนึ่งสอง
อุ้ยแซลมอนแมว แมวต้องชอบแน่ๆเลย เด็กๆสนุกใหญ่เลยมาเลือกของให้แมว
สองสิบแปดบาท
<laughs> เป็นทาสแมวกันหมดแล้ว พี่กรณ์เมื่อกี้แวะร้านอะไรมา
ร้านขนมแมว
อาหารแมวใช่ไหม ได้ของมาให้แมวตึม ใครกันนะ ใครกันนะ ไม่ใช่ทาสแมว
แมวชื่อว่ามอมแมม
แต่ดูคลิปแมว แล้วก็ซื้อของให้แมว เล่นกับแมวทั้งวัน
แมวมันชื่อว่ามอมแมม
ใช่ เรามีแมวชื่อมอมแมม ไปก่อนนะเพื่อนๆ